ฟกองไฟอะไรประมาณนี้เนาะน้องเมะ แปลว่าดวงตาลูกตานะน้องฮานะมีทั้งน้องดอกกุหลาบแล้วก็น้องจมูกนะคะแล้วก็โอฮาชิโอฮาชิโอฮาชิอันนี้ก็คือ ตะเกียบนะคะโคโคโรก็คือน้องหัวใจ นะคะ คิตัวนี้แปลว่าจิตใจอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็มีความหมายว่าพวกเขาเรียกอะไรนะ อากาศแบบนี้ก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่ให้จำว่าเป็นคิตัวนี้ถ้าเกิดจะจำคันจินะให้จำประมาณว่ามันเป็นแบบ อารมณ์ความรู้สึกจิตใจประมาณนี้เนาะต่อไปคิโมจิ คิตัวนี้แปลว่าจิตใจเนาะจิตใจหรืออารมณ์คิโมจิก็คืออารมณ์ความรู้สึกนะโทนาริแปลว่าข้างๆโซบะก็ข้างๆนะโทนาริคือข้างๆแบบข้างแบบขยับถัดไปอะติดกันอะไรอย่างนี้เนาะโซบะแปลว่าข้างๆเหมือนกันนะคะแล้วก็มิมิ น้องหูนะคะหูมีสองหูนะมิมินะน้องห้องก็คือหนังสือโฮโฮเอมิ